ชาวลัคนาราศีสิงห์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ซึ่งถ้าไม่นับดาวจันทร์ในช่วงนี้เรามีดาวศุกร์โคจรยกย้ายราศีโดยวันที่ 2 กรกฎาคม เวลา 16:38 น.ดาวศุกร์โคจรยกย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูคำพยากรณ์ฉัตรขอแทรกเกร็ดความรู้เรื่องพระพุทธรูปประจำดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรัก ความงาม และความสุขทางโลก พระพุทธรูปประจำดาวศุกร์คือพระพุทธรูปปางรำพึง จากเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าหลังตรัสรู้แล้ว ทรงครุ่นคิดพิจารณาว่า ธรรมะที่ทรงตรัสรู้นั้นละเอียดลึกซึ้งเกินกว่ามนุษย์ปุถุชนจะเข้าใจได้ จนท้าวสหัมบดีมหาพรหมอาราธนาให้ทรงแสดงธรรม พระองค์จึงทรงรำพึงถึงธรรมเนียมพระพุทธเจ้าตั้งแต่ปางก่อน และทรงเปลี่ยนพระทัยเสด็จออกไปแสดงธรรม การบูชาพระพุทธรูปปางรำพึง จะช่วยเสริมบารมีด้านการคิดพิจารณาอย่างรอบคอบ ความสมดุลระหว่างโลกีและโลกุตระ ขจัดความหลงในกามคุณ และสอนใจให้รู้จักการครุ่นคิดถึงธรรมะเพื่อความสุขที่แท้จริง สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 นี้ จากการที่ดาวศุกร์โคจรยกย้ายมาสถิตณราศีพฤษภซึ่งเป็นเรือนกัมมะของท่าน โดยภาพรวมชื่อเสียงและเกียรติยศของท่านจะดีขึ้น ท่านมีเกณฑ์จะได้รับการยกย่องจากผู้บังคับบัญชาหรือได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น งานที่เกี่ยวกับความงามศิลปะหรือการบริการจะเจริญรุ่งเรืองเลยนะคะ แล้วภาพลักษณ์ของท่านต่อสาธารณะก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นจังหวะชีวิตที่สูงส่งด้วยเกียรติยศ มีหน้ามีตากว้างขวางในสังคมค่ะ ดังนั้นก็ขอให้ใช้โอกาสนี้สร้างชื่อเสียงในแวดวงที่ท่านอยู่นะคะ รักษาภาพลักษณ์ที่ดีใช้ความสามารถทางศิลปะสร้างชื่อเสียงหรือว่าสร้าง network ในแวดวงที่ทำงานค่ะอ้อและถ้าหากว่าท่านยังโสดอยู่นะคะ ท่านก็มีเกณฑ์จะได้พบเจอกับคนที่น่าสนใจที่อยู่ในสายงานเดียวกันด้วยค่ะ ทีนี้ฉัตรขอลงลึกโดยแยกเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เกิดกลางวันกับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เกิดกลางคืนนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เกิดกลางวันคือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึงก่อน 6 โมงเย็น อาจารย์พัฒนาพัฒนศิริใช้คำว่าได้รับความช่วยเหลือร่วมมือจากเพื่อนฝูงในเรื่องการงาน หรือเกิดช่องทางการทำมาหากินจากเพื่อนฝูงสังคมที่ติดต่อเจรจาฉันขอยกตัวอย่างเหตุการณ์ค่ะ เช่น ท่านเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เกิดตอนกลางวัน ท่านก็ทำงานเป็นนักการตลาดดิจิทัลนะคะ แล้วเพื่อนสนิทของท่านที่เป็นเจ้าของโรงงานก็มาติดต่อขอให้ท่านช่วยทำการตลาดออนไลน์ให้ ปรากฏว่าในช่วงนี้ท่านก็จัดแคมเปญต่างๆนะคะ ทำให้ยอดขายของบริษัทเพื่อนของโรงงานเพื่อนเนี่ยเพิ่มขึ้นจำนวนมากเลย เพื่อนก็แหมยินดีจ่ายค่าบริการให้ท่าน แล้วก็ยังแนะนำให้ ผู้ประกอบการรายอื่นๆมาใช้บริการของท่านด้วย ก็ทำให้ท่านมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกค่ะ หรือยกตัวอย่างอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ ท่านเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์เกิดตอนกลางวัน แล้วก็ทำงานเป็นช่างภาพอิสระนะคะ เพื่อนที่เคยทำงานที่เดิมของท่านที่เคยจัดงานอีเวนต์อะไรกันมา ก็มาติดต่อขอให้ท่านช่วยถ่ายภาพงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของลูกค้ารายใหญ่เลย ท่านก็ได้งานถ่ายภาพอันนี้นะคะ รายได้ก็มีก้อนใหญ่พิเศษเลย เสร็จแล้วลูกค้าของเพื่อนประทับใจในผลงานของท่านค่ะ ก็ติดต่อให้ท่านเป็นช่างภาพประจำในงานถัดๆไปอีกนะคะ ก็ถือว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นอีกค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เกิดกลางคืน คือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึงก่อน 6 โมงเช้าวันรุ่งขึ้น อาจารย์พัฒนาพัฒนศิริใช้คำว่าเป็นคนใฝ่ยศถาบรรดาศักดิ์ เจ้านายไว้วางใจ ใช้ความรู้ความสามารถของตนในการทำงานได้ดีฉันขอยกตัวอย่างเหตุการณ์นะคะ เช่นท่านเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์เกิดตอน 4 ทุ่ม ท่านก็ทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ทีนี้ท่านก็ได้รับการมอบหมายจากเจ้านายนะคะ ให้ไปเจรจากับ คู่ค้านะคะ ด้วยความรู้ความสามารถของท่านเนี่ย ท่านก็โหนำเสนออย่างดี เจรจาต่อรองอย่างดี แล้วก็สามารถปิดดีลได้ 3 ปี โอ้โห มูลค่านี่เป็นหลัก 10 ล้านเลยล่ะค่ะ ดังนั้นท่านก็เลยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายประจำภาคนะคะ พร้อมกับได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นค่ะ หรือตัวอย่างเหตุการณ์ที่2ค่ะ ท่านก็เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ สมมุติว่าเกิดตอนตีสองนะคะ ท่านก็เป็นหัวหน้าฝ่าย ไอที ของแบงค์ค่ะ ทีนี้ปรากฏว่า เกิดระบบหลักเนี่ยมันขัดข้องกระทันหันนะคะ แต่ท่านก็ใช้ความเชี่ยวชาญแก้ปัญหาได้ภายในเวลาไม่นานนะคะโอ้โหก็ป้องกันความเสียหายได้นะคะ ปรากฏว่าผู้บริหารระดับสูงก็ประทับใจค่ะ แล้วก็ท่านก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็ได้สิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายนี่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการที่ท่านได้ใช้ความรู้ความสามารถของท่านในการทำงานได้ดี เจ้านายไว้วางใจค่ะ ทั้งนี้นอกจากในประเด็นที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกและส่งผลต่อจังหวะชีวิตของเราจะโคจรผ่านราศีต่างๆ สร้างอิทธิพลที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา ดังนั้นเพื่อให้ท่านได้เตรียมตัวรับมือกับพลังงานในแต่ละวัน เรามาดูกันว่าในช่วงนี้ท่านจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 กรกฎาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีกันโอ้3วันนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากเลยนะคะ เป็นจังหวะที่ท่านมีโชคลาภทางการเงิน ท่านจะได้เงินจากการดูแลผู้อื่น และถ้าหากว่าใครที่มีลูกค้าเป็นผู้หญิงหรือว่า ขายสินค้าเกี่ยวกับผู้หญิงรวมทั้งขายสินค้าเกี่ยวกับอาหารเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะรุ่งเรืองมากๆค่ะ วันที่ 4 กับวันที่ 5 ดาวจันทร์สถิตณราศีตุล 2 วันนี้เหมาะสำหรับการเดินทางการติดต่อสื่อสารนะคะ ท่านมีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนแปลงสถานที่เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมและตัวท่านเองก็จะพูดจาอ่อนหวานน่ารักค่ะ วันที่ 6 ถึงวันที่ 8 ดาวจันทร์สถิตณราศีพิจิกแหม3วันนี้เนี่ยในบ้านในครอบครัวก็อาจจะไม่ค่อยสงบนักนะคะ ความสัมพันธ์กับคุณแม่ดูอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างละค่ะ วันที่ 9 กับวันที่ 10 ดาวจันทร์สถิตณราศีธนูใน 2 วันนี้นะคะ เหมาะสำหรับเรื่องของการบันเทิงนะคะ เรื่องของการสร้างความสุขนะคะ บางท่านก็อาจจะดูแลลูกๆ พาลูกไปทานอาหารอร่อยๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของท่านค่ะ วันที่ 11 กับวันที่ 12 ดาวจันทร์สถิตณราศีมังกร การทำงานดูจะไม่ค่อยแน่นอนนะคะ อาจจะมีศัตรูมีคู่แข่งสร้างปัญหานะคะ หรือบางท่านก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอาชีพการงานรวมทั้งเรื่องสุขภาพก็ดูจะไม่ได้สมบูรณ์ 100% ค่ะ วันที่ 13 ถึงวันที่ 15 ดาวจันทร์สถิตณราศีกุมแหมถ้าหากว่าท่านมีคู่ครองคนรักนะคะ เขาจะอารมณ์ดี เขาจะหัวไวนะคะ และเขาก็จะชอบออกงานสังคมเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคลต่างๆ เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก ไม่ทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ได้แก่ วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 6 วันที่ 9 วันที่ 10 และวันที่ 13 กรกฎาคมค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดได้สมดังใจนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ